มีความจริงบางอย่างเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ที่คนเราควรรับทราบคือ ประการที่หนึ่ง หนึ่งในแปดของคนที่เป็นโรคมะเร็งนั้น มีต้นเหตุมาจากการสูบบุหรี่ ประการที่สอง หนึ่งในห้าของคนที่เสียชีวิตจากโรคมะเร็งนั้น เป็นผลมาจากการสูบบุหรี่ ประการที่สาม ทุกครั้งท่านสูดควันบุหรี่เข้าสู่ปอด มันจะมีสารเคมีอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ชนิด ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดไหลเวียนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย ในจำนวนดังกล่าวมีสารเคมีก่อให้เกิดมะเร็ง หกสิบเก้า ชนิด ประการที่สี่ ควันบุหรี่ที่คนไม่สูบบุหรี่สูดเข้าสู่ปอด จะมีอันตรายพอๆกับคนสูบบุหรี่ ประการถัดไป การสูบบุหรี่นั้น มันสามารถก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอด โดยเฉพาะว่าในเพศชายนั้นพบได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในหญิงนั้นพบได้ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์